สวัสดีครับพี่น้อง มือนี่ช่องบ่าวปลาผ้ามน พาไป เบิ้ง ไปให้ ไปใส่ข้าวโพดครับ มือนี้ ส้มไห้ส้มหนอง เอาเลยจัดไปครับ นี่โซ่เฟืองเฮา <laughs> นี่คือหนองบ้านเฮาครับพี่น้อง บรรยากาศ เสียงอาจจะดังแน่เด้อพี่น้อง นี่ มาแล้วน้ำกวน พี่น้องบ้านเฮาครับพี่น้อง เราจะไปเพชรภารกิจยังครับพี่น้องมาเบิ่ง นำกันครับ ภารกิจของเราวันนี้ ไปใส่ข้าวโพด โอ้ นี่คือไร่ของเรานะครับทางไปให้พี่น้อง นี่ ว่าได้เนี่ย ว่า ทำไมปั้นอยู่หัน เขาไปสั่น โอ้พ่น โอ้พี่น้องรถไถ นี่คือ ไร่ของเรา นี่ครับที่ว่าใส่ข้าวโพด นี่คือข้าวโพดครับ สวัสดีครับ นี่น้ำครับพี่น้องนี่ ต่างคนต่างใส่นั่นเห็นว่า ไปเอาไปเอาบ่ เขาหัวบุญบ่ว่า เขาหัวบุญบ่ โอ้พี่น้องให้เอา กำลังปั่นครับ บรรยากาศ ลายหูลายตาบ่พี่น้อง เสียงดังแน่นะครับ รถอีต๊อก เฮาจะไปเฮ็ดหยังครับมื้อนี้ ไปเบิ่ง ไปดูกันครับ พอดีมาสิมาแบกปุ๋ยซอยพ่อ โอ้ บรรยากาศสุดยอดนะครับ นี่คืออิงหลง โอ้ หน่อไม้ โอ้ กำลังปั่นพี่น้อง กำลังปั่น กำลังหยอด อันนั้นของพ่อหมอนครับ นี่ โอ้ย บ่ได้ยังกันนี่ ก็ดีแหละ นี่ครับ นี่คือรถที่หยอดครับ โอ้ มีฮ่องเต้พร้อม โอ้ เขาท่า หลุม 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 พอ พอ จอดแล้วพี่น้อง โอ้ หมาก็ฮอดคือกัน นี่คือฮ่องเต้ ใส่แบกไปไหน นี่เพิ่นปั่นแนวกัน
พูดแล้วแบกไปพูด
มา งานมา เฮาสิแบกปุ๋ยพี่น้อง นี่พ่อใหญ่จ้อย คลิปยาวๆ พี่น้อง ปุ๋ยเอาไป เอาขึ้นหนักแท้ บ่ถืก บ่ถืก เอาไว้ ไว้ เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย พลิกมาก
เดี๋ยว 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 ครับ เฮาได้ปุ๋ยใส่หลังแล้ว นี่ เสียงหยอดข้าวโพด โอ้ คลิปนี้เนี่ยทุ่มเทขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เอาไว้ใส่ก็พ่อ ไว้แดนมา ได้ยินเสียงเซาบ่พี่น้อง นี่คือไฮ่เฮาปั่นแล้วครับ นี่พี่น้อง นี่คือเพิ่นปั่นนะครับพี่น้อง เห็นบ่ รถไถไวๆ เพิ่น ทันสมัยบ่พี่น้อง มีฮอดเพลงฟังไหม ลิขสิทธิ์อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ นี่ครับ ไปได้ เยี่ยมเลย นี่พี่น้อง ปั่นเท่ากันเขาจัง นี่หน่อไม้ครับ หน่อไม้ไม่เฮ็ดให้ครับ หน้าผมนี่นะครับ เนี่ย ดากไฟไวไฟไวครับพี่น้อง นี่ครับ มาแล้วครับ สบายครับ ฮะ เอาหยัง ปุ๋ย ปุ๋ยใส่พี่น้อง เอาคือเปียงปุ๋ยใช่ปะ จังซี่บ่ ไปเลย ไปเลย เร่งเลย จวด มาแล้ว สองเที่ยว หนึ่งเที่ยว สอง สาม หลบมานี่เที่ยวที่สองครับ แป๊บเดียวก็แล้ว นี่แหละครับ เขาเจ้าเอิ้นฮ่องเต้ สบายปานลิง เลี้ยว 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 ปุ๋ยมา เอาปุ๋ยมา นะครับ หลังจากเติมปุ๋ย รอบที่หนึ่ง โอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ จักรอบแล้ววะ สองรอบ นี่ครับพี่น้อง ให้ใส่ข้าวโพด นี่คือเมล็ดพันธุ์ครับ เมล็ดพันธุ์ยี่ห้ออะไรเนี่ย ดีครับ 168 โอ้ ก็แม่นใส่มื้อวานนี่ถืกเลขเด้นี่ โฆษณาต้องมาแล้ว โฆษณาต้องเข้ามาแล้ว ปุ๋ยตรามงกุฎ 1688 18 อันนี้ก็ 18 ครับ โฆษณาต้องมาแล้วครับ หมู่บ้าน ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่กดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องด้วยนะครับเด้อ ครับ หลังจากคลิปนี้ เดี๋ยวสิแล้วแล้ว เฮาจั่งสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง หลังจากนั้นเฮาจะมีคลิปใหม่ๆ พี่น้องได้รับชม ติดตามคลิปที่สองครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ